มาครับมาครับ สวัสดีครับ ผมโยธินนะฮะ คลิปนี้ผมจะมารีวิววิธีการเล่นวิธีการใช้งานนะฮะตัว V หนึ่งหกแปด แต่ตัวนี้จะเป็นตัวระบบ จี พี เอส นะครับว่าเล่นยังไงใช้งานยังไงนะครับ มาเลยครับ เดี๋ยวพี่โยแนะนำให้ฟังนะครับโอ้กล่องหรูพรีเมียมเช่นเคยครับ มีกระเป๋าใส่โดรนให้พร้อมครับผมตัวนี้ อ่ามา ทุกขั้นตอนครับ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเล่นให้นะฮะเปิดออกมาครับ ที่ได้ไปนะฮะอันดับแรกเลยคือตัวโดรนหนึ่งนะครับโดรนสองนะครับตัวรีโมทรีโมทนะครับผมตัวนี้ นะครับสองอ่าตัวเซนเซอร์เซนเซอร์เนี่ยเอาไว้เล่นเฉพาะในบ้านเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดเล่นนอกบ้านไม่ต้องใส่ เพราะใช้เป็นตัวระบบ จี พี เอส แล้วแบตเตอรี่ครับนี่ นะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ แล้วก็นี่เลยครับผม ถุงซิปล็อกตัวนี้นะครับ จะมีชุดใบพัดให้ถึงหนึ่งเซตเลยนะครับแปด แปดใบเลยนะครับ แล้วก็ ที่ดีเลยนะครับ สายชาร์จนะครับ สายชาร์จให้มาสองชุดครับ เพราะตัวนี้นะครับ ตัวรีโมทก็เป็นตัวระบบชาร์จไฟนะครับ นี่สายชาร์จให้สองชุดแบบนี้นะครับ มีไขควงมาให้พร้อมนี่ไว้ถอดน็อตนะครับ แล้วก็มีน็อตมาให้ด้วยนะทุกคนเผื่อใครทำน็อตหายนะฮะมี อะไหล่มาให้นะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็นี่นะครับจะมีชุดคู่มือให้อีกหนึ่งเล่ม คิว อาร์ code อีกหนึ่งเซตครับผม แต่จริงๆเล่มหนึ่งเขาก็มีให้แล้วนะฮะโอเค เรียบร้อยมา เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันดูนะฮะทุกคนนะครับ เจ้าตัวโดรนเนี่ยนะฮะถ้าเอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดใครเล่นในบ้านเนี่ยนะฮะถ้าจะใส่เซ็นเซอร์นะครับอ่าเปิดฝาตรงนี้ออกนะเซ็นเซอร์นะฮะ เปิดตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แต่ผมแนะนำไม่ต้องใส่เซ็นเซอร์ก็ได้ เพราะเขามีตัวสแกนพื้นอยู่แล้วดีกว่าเยอะนะฮะเสถียรกว่าเยอะนะครับ ถ้าจะใส่ก็นี่นะครับเคี่ยวใส่ลงไปอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเล่นกลางแจ้ง ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ เพราะเราไม่ต้องเปิดใช้งานนะฮะจะใส่ให้สวยก็ได้นะครับ หรือจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะฮะต่อไปครับ การกางปีกนะฮะเอาตัวขายาวออกก่อนทุกครั้งนะฮะทั้งสองข้างนะครับ แล้วขาสั้นตามครับแบบนี้ แบบนี้ฮะจะเป็นสีดำแบบกำมะหยี่เท่มากครับ แบตเตอรี่ครับผมนี่นะฮะแบตเตอรี่นะครับ การใช้งานนะครับอ่ะขออนุญาตนะครับ ผมจะชาร์จให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับ เวลาชาร์จไฟนะครับ แนะนำปลั๊กที่มีตัวหัว ยู เอส บี แบบนี้ดีสุดครับ เราก็เสียบลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็นี่ครับเสียบชาร์จตรงนี้นะครับ จะมีรูให้นะครับ แล้วก็จะมีไฟสีแดงติดนะครับเห็นไหมไฟสีแดง ถ้าเต็มไฟจะดับลงไปนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไฟดับแล้วนะครับ จะเอามาเล่นนะฮะเราต้องให้แบตเตอรี่เขาเย็นก่อนนะครับ อย่าใส่ตอนร้อน อย่าบินขึ้นตอนแบตเตอรี่ร้อนนะครับ ถ้าจะชาร์จเล่นเสร็จแล้วจะชาร์จ ถอดออกแบตออกมา มันจะอุ่นมันจะร้อนนะฮะเราต้องปล่อยให้แบตเตอรี่มันเย็นก่อนนะครับ ค่อยเอาไปชาร์จไฟ เขาจะได้เข้าสม่ำเสมอ จะได้ใช้ได้แบบนานๆหน่อยนะหลายๆปีหน่อยนะครับอ่ะโอเค วิธีการใส่นะครับเขี้ยวอยู่ข้างล่างนะฮะใส่ลงไปอย่างนี้ครับปึ๊บ เท่านี้เองนะครับต่อไปครับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับตัวนี้จะมีที่จับโทรศัพท์มือถือมาให้เลยนะฮะติดตัวมาให้เลยหรือจะถอดออกก็นะกดตรงนี้นะฮะเขี้ยวตรงนี้แล้วก็ดึงออกได้แบบนี้ นะครับถ้าใส่ก็อย่างนี้ครับผมแบบนี้นะฮะมีมาให้พร้อมนะฮะวางโทรศัพท์มือถือก็ลักษณะนะครับเขาจะมีลูกยางรองให้อยู่แล้วนะครับทุกคนนี่ฮะ ใส่แบบนี้ครับลักษณะการใช้งาน จะเป็นแบบนี้นะฮะที่จับโทรศัพท์มือถือ โอเคนะครับอ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับเขาจะมีขาให้ด้วยนะฮะ เผื่อจับไม่ถนัดนะครับ ดันขาออกมานะฮะแล้วก็จับ เนี่ยช่วยจับนะฮะให้มันถนัดมือมากขึ้นนะครับและตัวนี้โหมดนะครับจะเป็นตัวแบบชาร์จไฟจะมีหัวชาร์จให้รูชาร์จให้นะครับเพราะตัวนี้เป็นตัวแบตเตอรี่ชาร์จไฟก็เหมือนกันนะทุกคนนี่นะครับ เสียบเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าเสียบกับปลั๊กที่เป็นหัว ยู เอส บี นะครับเขาจะขึ้นไฟแบบนี้เพื่อแสดงเตือนว่าชาร์จไฟถ้าเกิดเต็มไฟดวงนี้ก็จะดับลงไปแต่ตัวนี้นานๆชาร์จทีนะครับผมโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ตัวนี้เราจะมา ดูวิธีการใช้รีโมทก่อนการใช้รีโมทนะทุกคนนะฮะเอามาครับ อันดับแรกนะฮะ กางออกนะครับสองถ้าช่วยจับถ้าจับอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ถ้าเกิดช่วยกางออกแบบนี้สามนะครับเปิดสวิตช์อ่ะขออนุญาตเปิดโดรนด้วยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ กดค้างนะครับตัวโดรนให้มีไฟมีเสียงนะฮะต่อไปครับรีโมทนะครับเปิดสวิตช์ตัวนี้ครับ นี่นะฮะให้มีเสียงตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเล่นนอกบ้าน เล่นนอกบ้านนะครับเราไม่ต้องปรับอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นในโกดังในบ้านนะทุกคนนี่ครับ ตอนนี้นะฮะลูกศรมันชี้อยู่ที่นอกบ้านอยู่ใช่ไหมฮะถ้าเราเล่นข้างในอย่างเงี้ยจะสตาร์ทไม่ติดเล่นไม่ได้เราต้องกดตุ่มนี้หนึ่งทีครับ กรณีเล่นในบ้านนะ จี พี เอส กดค้าง อ่าให้เขาเปลี่ยนไปที่เล่นในบ้านเห็นไหมครับเขาจะเปลี่ยนจากตัวนอกบ้านมาในบ้านมาเป็นในบ้านให้เรานะครับอ่ะโอเคทีนี้นะครับการเล่นโดรนเนี่ยนะฮะเราเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ถ้านอกบ้านไม่ต้องเลยนะครับ ทีนี้นะครับ การ calibrate นะฮะสำคัญนะสำคัญทุกครั้งเลยนะฮะการ calibrate นะครับให้เรากดที่ตุ่มนี่ฟ้าผ่าตัวนี้เขาเรียกว่าตัว calibrate เข็มทิศก่อนกดหนึ่งที ปึ๊บอ่าไฟจะกระพริบเห็นไหมฮะไฟกระพริบนะ จับตัวโดรนยกขึ้นครับ หมุนแนวนอนช้าๆ จะมีเสียงดังหนึ่งติ๊ดหนึ่งแล้วนะจับตั้งขึ้น อ่ะทีนี้จะมีเสียงดังสองติ๊ดแสดงว่าเรียบร้อยแล้วไฟนิ่งแล้วเห็นไหมฮะวาง อันนี้คือการเล่นในบ้านนะครับต่อไป นะครับ ก่อนขึ้นบินทุกครั้งถ้าเราเซตระบบเรียบร้อยวางที่วางเรียบร้อย กด calibrate gyro อีกหนึ่งทีกดแล้วปล่อยปึ๊บไฟจะกระพริบอีกทีเลย เห็นไหม มีเสียงดังติดไฟนิ่งอ่ะทีเนี้ยเตรียมพร้อมบินแล้วนะครับอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับผมนะเราจะมาทำการโหลดโปรแกรมนะครับโหลดโปรแกรมลงหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับอ่ะทีนี้มาครับ ใครต้องการไปโหลดที่เอ่อ App Store Play Store ก็พิมพ์ตัวนี้เลยนะฮะ F R H F U N นะฮะ นะเป็นตัว H F R นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นชื่อโปรแกรมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เป็นไม่เข้าใจไปที่บ้านเขียว นะครับ หน้าหลักนะครับไปที่ตรงเพิ่มเพื่อน นะครับกดตรง คิว อาร์ Code นะครับทีนี้สแกนครับถ้าเราใช้เป็น iOS นะฮะ ก็เขาจะมีบอกนะฮะ iOS คือตัวแรกนะครับแล้วก็มีตัว Android Google นะฮะอ่ะผมจะสแกนตัวแรกผมจะปิดสองตัวนี้นะฮะนี่ครับแล้วก็สแกนลงไปอย่างนี้ทุกคนนะฮะนี่ครับปึ๊บ อ่าเรียบร้อยขึ้นแถบเป็นสีม่วงๆอย่างนี้แตะเข้าไปครับปึ๊บนี่ครับ เอช เอฟ ยู เอ็น Pro ชื่อโปรแกรมก็คือชื่อนี้จะไปค้นหาใน App Store หรือ Play Store Google ก็ได้นะครับทำการ ติดตั้งครับ กดที่รูปเมฆครับตัวนี้ปึ๊บ การโหลดโปรแกรมลงหน้าจอคือต้องมีอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์แต่ถ้าเกิดออกไปเล่นนะฮะต่อสัญญาณ Wi-Fi โดรนอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ไม่ต้องใช้จะใช้ Wi-Fi จากโดรนปล่อยออกมาโทรศัพท์รับสัญญาณเรียบร้อยนะฮะไวมากเปิดครับลองเปิดเข้าไปดูโปรแกรมเขาจะเป็นตัวหน้าตาเป็นแบบนี้กด confirm นะฮะแต่ก่อนบินนะครับเราต้องกด start นะฮะเพื่อดูภาพอ่ะอันนี้หน้าโปรแกรมจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนนะโอเคนะครับ ต่อไป จะเป็นการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi นะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เอามาดูครับ นะฮะ เราก็ไปที่ ตั้งค่านะฮะไปที่ Wi-Fi นะครับเขาจะมีรหัส Wi-Fi ของโดรนตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับ เอช วาย จี พี เอส มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะแตะเข้าไปทำการเชื่อมต่อ นะรอสักครู่เขาจะขึ้นว่าเครือข่ายไม่ปลอดภัยเขาจะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าเป็น iOS ก็จะขึ้นแบบนี้เป็นแถบสีส้มนะฮะคือไม่มีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตมันจะขึ้นแบบนี้แหละนะครับออกครับ ปึ๊บ ไปที่โปรแกรมที่เราโหลดไว้เมื่อกี้นะครับชื่ออะไรนะเมื่อกี้นี่ฮะ F H F U N U N Pro แตะเข้าไปครับทำนี่ครับ กดอนุญาตครับทุกครั้งเวลาถ่ายภาพและวิดีโอ เขาจะได้โหลดไปที่คลังภาพ แล้วก็อนุญาตระหว่างการใช้แอปก็ได้ นะครับ เวลาเชื่อมต่อครั้งต่อไปนะฮะ มันจะเด้งขึ้นมาเลย ทีนี้ต้องการดูภาพกดที่ Start ครับ แล้วก็ Confirm ครับผม อ่ะ กล้องมาแล้วฮะ อ่ะ ทีนี้กล้องชัดสวยขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมนะฮะ ถ่ายภาพนี่ครับ ตัวกล้องอยู่ด้านนี้นะ ซ้ายมือแตะเข้าไป ถ่ายภาพ อนุญาตทั้งให้เข้าถึงทั้งหมดนะฮะ มันจะลงไปที่คลังภาพ ถ่ายวิดีโอ แตะที่ตัวกล้องวิดีโอนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นตัวสีส้มนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้แล้วขึ้นวินาทีเป็นสีแดง นะครับ อันนี้คือถ่ายวิดีโอนะ แตะออกนะครับ หรือ นะครับ เราจะมานะครับ เล่นกันเลยดีกว่า อ่า อันนี้เราเราจะทดสอบการเล่นในบ้านให้ดูก่อนนะครับ ทดสอบการเล่นในบ้านให้ดูก่อนนะทุกคน มาเลยครับ เมื่อกี้นะครับ การบินทุกครั้งที่บอกไว้นะฮะ ก็คือต้องมีการทำการ calibrate อ่ะ ผมขออนุญาตทำให้ดูอีกครั้งแล้วกันนะฮะ อันนี้คือจริงๆเราคือเราต้องเซตโดรนนะฮะ เซตโดรนเรียบร้อยนะฮะ เชื่อมต่อโหลดเรียบร้อยนะฮะ เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะ ขั้นต่อไปเราจะต้องตามการ calibrate ละ นี่คือขั้นตอนจริงๆนะฮะ อ่ะ นะครับ calibrate นะครับ กดที่ตัวรูปฟ้าผ่าหนึ่งทีนะครับ จับตัวโดรนยกขึ้นนะฮะ ตอนนี้ไฟกระพริบนะครับทุกคน ยกขึ้น หมุนแนวนอนช้าๆ อ่ะ เสียงดังหนึ่งทิปจับตั้งขึ้น นะครับ อ่ะ ดังสองทิปนะฮะ ถือว่าเรียบร้อย ไฟนิ่งแล้วเห็นไหม วางนะครับ และให้สมบูรณ์อีกนะครับ ต้อง calibrate gyro อีกหนึ่งครั้ง ก่อนขึ้นบินนะฮะ กดหนึ่งทีแล้วปล่อย แล้วดูไฟที่ตัวโดรนนะฮะ กระพริบทีๆเลยเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ ก่อนขึ้นบินนะฮะ เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนที่ตุ่มลูกกุญแจตรงนี้ครับ กดหนึ่งที ปึ้ม นะครับ ใบพัดทำงานนะฮะ แตะคันโยกด้านซ้ายขึ้นครับผม ต้องการให้บินขึ้นนะฮะ ความสูงแค่ไหน พอปุ๊บให้ปล่อยรีโมทเลยนะ ดันขึ้นครับ ปล่อยมือปุ๊บ จะล็อก ล็อกระดับทันทีนะฮะ ล็อกระดับทันทีครับ แตะลง ปล่อยมือล็อกระดับทันที เห็นไหมครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะ ทีนี้เขาจะมีตัวปรับกล้อง นะฮะ ถ้าเราเลื่อนไปทางขวามือนี่คือกล้องขึ้นใช่ไหมฮะ ถ้าต้องการให้กล้องลงเลื่อนมาซ้าย เอาดูนะครับ เลื่อนมาซ้ายมือ นี่นะครับ ทุกคน อ่ะ เข้ามาดูนะฮะ เนี่ยซ้ายมือครับ ปรับกล้องค่อนข้าง smooth มากครับ โอ้ ภาพสวยมากครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ในระดับเริ่มต้นที่ดี เนี่ยสุดแล้ว เก้าสิบ องศา ปรับขึ้น เลื่อนไปขวา เลื่อนไปขวานะทุกคน อ่า ปรับขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เลื่อนไปขวามือ นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเล่นนอกบ้านจะล็อกตำแหน่งเป็นดาวเทียมจะนิ่งกว่านี้อีก ตอนนี้เราจะใช้เป็นตัวระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นนะฮะ เหมือนโดรนทั่วๆไป เพราะมันเล่นได้สองโหมดนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี speed speed เปิดขึ้นมาคือ speed หนึ่งอยู่แล้วนะฮะกดตรงนี้ครับเพิ่มความแรง ดังสองกิกคือจะเป็น speed สองนะฮะกดอีกหนึ่งที หนึ่งกิกคือ speed หนึ่งตัวนี้จะมีสอง speed ครับเพราะบินขึ้นไปมันล็อกตำแหน่งได้แม่นยำอยู่แล้วนะครับและเขาจะบอกนะฮะระดับความสูงความไกลด้วยว่าสูงและไกลแค่ไหนนะครับแล้วตัวนี้นะฮะ อยากจะบอกว่าเขาสามารถเรียกกลับบ้านได้คือเอาไว้ใช้เล่นกับนอกบ้านกับ จี พี เอส นะฮะตรงนี้ครับ เห็นลูกโลกไหมฮะคล้ายๆดาวเสาร์กดหนึ่งทีปุ๊บคุณบินโดรนไปร้อยเมตรสอง สามร้อยสี่ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตร คุณไม่บินกลับเองแบตเตอรี่ยังไม่หมดนะฮะคุณกดตัวนี้ครับหนึ่งทีปึ้ง ตัวโดรนจะเซตตัวแล้วบินกลับเองอัตโนมัติและลงจอดณจุดขึ้นบินนี่เอาไว้เล่นนอกบ้านคือระบบนี้นะครับถ้าแบตเตอรี่โดรนหมดอ่ะเป็นยังไงเขาจะมีเสียงเตือนดังที่ตัวรีโมทครับหน้าจอก็มีบอกนะฮะว่า low battery นะฮะมีตัวหนังสือขึ้นเป็นสีแดงแล้วกระพริบดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดถ้าคุณไม่บินกลับตัวโดรนจะเซตระบบบินกลับมาเอง นะฮะ บินกลับมาเองเสร็จแล้วนะครับเขาจะมาอยู่อยู่บนหัวเราตรงนั้นจุดขึ้นบินนะครับที่เราเซตระบบไว้เมื่อกี้คือ calibrate เข็มทิศและ calibrate gyro ไว้ เขาจะมาหยุดอยู่ตรงบนหัวนะฮะประมาณความสูงก็ประมาณยี่สิบเมตร นะฮะตอนนี้ ยังไม่ลงประมาณ สองถึงสาม นาทีนะฮะถึงจะลงระหว่าง สองถึงสาม นาทีถ้าเกิดเรายังไม่ลงนะฮะเราบินได้อยู่ครับระยะวงล้อมประมาณยี่สิบเมตรนะฮะระยะประมาณยี่สิบเมตรนะฮะเพราะมันจะล็อกให้ละ เพราะมันเผื่อให้หมดแล้วนะฮะสองนาทีเกือบสามนาทีทีนี้คุณจะถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้หมดเลยความสูงมันก็ล็อกให้แล้วนะครับเพราะแบตเตอรี่มันอ่อนได้แค่ยี่สิบเมตรไกลก็วงล้อมยี่สิบเมตรท่านเองนะถ่ายภาพได้อย่างนี้จนกว่าแบตเตอรี่จะหมดถ้าแบตเตอรี่ใกล้หมดจริงๆจะลงจอดแล้วเดี๋ยวเขาจะบินกลับมาเองอีกถ้าคุณบินออกไปนะฮะอยู่ที่ประมาณสิบเมตรยี่สิบเมตรนะฮะเขาจะบินกลับมาเองนะจุดบนหัวขึ้นบินทีนี้กลับมาเสร็จแล้วตัวโดรนจะค่อยๆลงครับค่อยๆลงนะฮะ ถึงพื้นณจุดขึ้นบินก็จะดับเครื่องให้เราเองแบบอัตโนมัติครับผมโอเคไหมแต่ถ้าเกิดเราเล่นในบ้านอย่างนี้นะฮะไม่ใช้โหมด จี พี เอส นะฮะเวลาลงเราต้องกดคันโยกซ้ายลงครับซ้ายลงอย่างนี้ค้างไว้อย่างนี้ ค้างไว้อย่างนี้นะนี่คือเล่นในบ้านนะครับปึ้ม กดให้สุดนะฮะถึงพื้น นะฮะเขาก็จะดับเครื่องให้เราเองอัตโนมัติเราค่อยปล่อยดับเครื่องเสร็จแล้วเราค่อยปล่อยคันโยกออกนะครับโอเคนะฮะ โดยประมาณนี้ครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่โยพาไปบินกลางแจ้งดีกว่าตามพี่โยเลยครับ